นิทานเรื่อง ป่าแห่งการให้อภัย ณ ใจกลางป่าอันเขียวชอุ่มที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นสุนัขจิ้งจอก กระต่าย นก และสัตว์นานาชนิด ทุกตัวต่างอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ทุกวันพวกมันมักจะแบ่งปันสิ่งของที่ตนหามาได้ให้แก่กัน ที่นี่ไม่มีใครรังแกใคร เป็นสถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยความอบอุ่น แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่สุนัขจิ้งจอกกำลังออกเดินทางเพื่อไปงานปาร์ตี้ด้วยความตื่นเต้น ทันใดนั้นก็ได้มีกระต่ายจอมซุ่มซ่ามตัวหนึ่ง บังเอิญกระโดดมาชนสุนัขจิ้งจอก ทำให้ตะกร้าเบอร์รี่ที่มันตั้งใจเก็บมาตลอดทั้งอาทิตย์ หกกระจายไปทั่วพื้น สุนัขจิ้งจอกโกรธเป็นอย่างมาก ที่กระต่ายทำเบอร์รี่ที่เก็บมาด้วยความยากลำบากเสียหายไปเกือบหมดตะกร้า สุนัขจิ้งจอกร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจและความโกรธ ส่วนเจ้ากระต่ายก็ได้แต่ยืนอึ้ง ทำอะไรไม่ถูกกับสถานการณ์ตรงหน้า นกฮูกผู้ชาญฉลาด เห็นว่าบรรยากาศระหว่างสุนัขจิ้งจอกและกระต่ายน้อยนั้นไม่ค่อยดี และเริ่มทำให้สัตว์ทุกตัวภายในป่ารู้สึกตึงเครียดตามไปด้วย จึงเรียกทุกคนให้มารวมตัวกันภายใต้ต้นโอ๊กเก่าแก่ที่ใหญ่ที่สุดในป่า หลังจากที่สัตว์ทุกตัวได้มารวมตัวกัน นกฮูกซึ่งเป็นผู้นำของสัตว์ทั้งหลาย จึงได้ออกความคิดให้สัตว์ทุกตัวระดมวิธีแก้ปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์อันน่าตึงเครียดระหว่างสุนัขจิ้งจอกและกระต่าย เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับมาเป็นเพื่อนรักกันดังเดิม ถ้าหนูเป็นสมาชิกในกลุ่มสัตว์ป่า หนูจะเสนอวิธีอะไรที่ทำให้กระต่ายจอมซุ่มซ่ามกับสุนัขจิ้งจอกคืนดีกันได้คะ โดยความช่วยเหลือจากเพื่อนๆในป่า ทำให้สุนัขจิ้งจอกเปิดใจและให้อภัยที่เจ้ากระต่ายทำเบอร์รี่หก ส่วนกระต่ายนอกจากขอโทษอย่างจริงใจแล้ว ยังช่วยสุนัขจิ้งจอกเก็บเบอร์รี่สำหรับงานเลี้ยงเพิ่มอีกด้วย ทั้งคู่ตระหนักได้ว่าความผิดพลาดสามารถเกิดขึ้นได้ แต่การแก้ปัญหาและให้อภัยซึ่งกันและกัน ย่อมส่งผลดีกว่าการโกรธกัน ซึ่งไม่ช่วยแก้ปัญหาที่เป็นอยู่ให้ดีขึ้น หลังจากที่สุนัขจิ้งจอกคืนดีกับกระต่ายแล้ว มันก็ได้ออกเดินทางเพื่อไปร่วมงานปาร์ตี้พร้อมกับเพื่อนๆ แต่ระหว่างการเดินทาง พวกเขาพบกับลูกกวางจอมขโมย ที่มักจะขโมยผลไม้ของสัตว์ทุกตัวอยู่เป็นประจำ มันกำลังนอนร้องไห้อยู่บนพื้น ขาของมันได้รับบาดเจ็บเนื่องจากกับดักของนายพราน ถ้าหนูเป็นสัตว์ภายในป่า หนูจะช่วยเหลือกวางน้อยที่ติดกับดัก และให้อภัยในความผิดของมันหรือไม่ เพราะอะไร ในที่สุด เหล่าผองเพื่อนในป่าก็ได้ให้การต้อนรับกวางที่บาดเจ็บ แม้ว่าตอนแรกพวกเขาบางส่วนจะไม่เห็นด้วย แต่สุดท้ายทุกคนก็ให้อภัยและช่วยเหลือกวางน้อยจากกับดักของนายพราน ตอนนี้เจ้ากวางจอมขโมยรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของเพื่อนสัตว์ทุกตัว และสาบานว่าจะไม่ขโมยของอีก ถ้าอยากได้อะไร มันจะพูดคุยขอความช่วยเหลือดีๆ และจะไม่กลับไปขโมยของเหมือนเดิมอีก ในคืนนั้น สัตว์ทุกตัวในป่ารวมตัวกันใต้ต้นไม้อันแสนอบอุ่น และได้ไตร่ตรองบทเรียนอันมีค่าที่พวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการให้อภัยและการคืนดี พวกเขาตระหนักว่าการให้อภัยไม่เพียงเป็นของขวัญที่พวกเขามอบให้ผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังเป็นของขวัญที่พวกเขามอบให้ตัวเองด้วย การให้อภัยทำให้พวกมันปลดปล่อยจิตใจออกจากความขุ่นเคือง เติมเต็มความรักให้ตัวเองและเพื่อนสัตว์รอบข้าง ด้วยการเสนอความคิดของสุนัขจิ้งจอก สัตว์ทุกตัวได้นำอาหารและขนมที่เก็บไว้ออกมาจัดปาร์ตี้ต้อนรับกวางน้อย ทุกตัวต่างอวยพรให้กัน และสัญญาว่าจะรักษาความเมตตานี้ตลอดไป ไม่ว่าพวกเขาจะออกเดินทางไปที่ไหนก็ตาม